ค่ะตอนนี้เป็นรุ่นพี่โตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ พี่ใหญ่สูงสุดของโรงเรียนแล้วนะป.6 นะคะ มาจับจองที่นั่งดูกันได้นะคะตอนนี้ป.6/1 นะคะ จะมาในเพลง อย่ามองมาได้ไหมค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กำลังใจเพื่อนๆมาเป็นกำลังใจได้นะจ๊ะ
อย่ามองมาได้ไหมหยุดส่งยิ้มได้ไหมเก็บเอาไว้ไกลๆอย่างเดิม เธอจะรู้บ้างไหมแค่อะไรเล็กๆทำให้คิดยังไงกับเธอเพราะทุกทีที่เธอกระจับมาใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินฉันเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินฉันเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร อย่าเฉียดมาได้ไหมหยุดตรงนั้นได้ไหมอย่าแกล้งฉันเล่นเล่นอยู่เลย เธอไม่รู้ใช่ไหมแค่เธอมองเฉยๆฉันก็ข้ามไปไกลเท่าไรเพราะทุกทีที่เธอกระจับมาใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินฉันเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินฉันเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร
ขอโทษนะครับถ้าหากว่าผมจะใกล้คุณอีกนิดอีกนิดอีกนิดจะได้ไหมโอ
ขอ้ได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินฉันเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย
นิดเดีย
ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย
ว นิดเดียว
เขินฉันเขินฉันเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไรขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย
นิดนึงนะ
ขอได้ไห ขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจะเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร
ค่ะค้างไว้ก่อนค่ะ